สวัสดีครับ ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ วันนี้ก็มาเจอ All New Chev หกเกียร์สีขาวอีกแล้วครับ อันนี้สีขาวอ่ามาแก้วาล์วลอยครับผม มาแก้วาล์วลอยก็เสียงก็จะประมาณนี้อีกเช่นเดิม แล้วก็ไม่มีเสียงออกกองครับ ครับผม อ่ะ มาดูซิว่ามีไฟโชว์ไหมเป็นรถเดิมๆนะครับ เป็นรถเดิมๆ ยังไม่ทันได้จูนกล่อง มาแก้พวกวาล์วพวกอะไรเฉยๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ยังไม่ทันได้ใส่ แบตเตอรี่นะครับ ก็ไฟไฟ แบตเตอรี่โชว์ก็ไม่ ใส่สายพานอ่าพวกไดชาร์จไดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไม่ทันได้ใส่ <coughs> ฟังเสียง ท่อกันดูครับ ครับก็จะเดินเรียบๆนิ่งๆครับ ท่อเดินเรียบๆนะครับ ก็ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ครับ ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ แก้วาล์ว remap กล่องหลัก เทอร์โบหัวฉีดอินเตอร์เครื่องซิ่ง ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ครับผม สวัสดีครับ